เคลียร์กิ่งหลักที่เตรียมจะทำลูกแล้วก็เคลียร์กิ่งที่ไม่จำเป็นออกได้อย่างไรบ้างวันนี้เกษตรตองแปดมีคำตอบนะครับกิ่งเล็กกิ่งผิดรูปกิ่งขนานกิ่งเบียดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้มาเจอกันในช่องเกษตรตองแปดครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะครับเราทำทุเรียนนะครับการจัดกิ่งเพื่อที่จะให้ลูกห้อยได้นะครับมีระยะที่เหมาะสมเพราะนั้นการแต่งกิ่งก็จะช่วยได้มากแล้วถ้าเราไว้เยอะเกินเห็นไหมครับกิ่งก็จะเล็กฝอยแบบนี้ แทนที่ต้นสามปีกิ่งจะต้องสามารถใหญ่ทำลูกได้ถ้าเราไว้กิ่งเยอะเกินก็จะทำให้เล็กนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคัดเลือกให้เพื่อนๆดูเลยว่ามีกิ่งแบบไหนบ้าง นะครับเช่นอันที่หนึ่งเลยนี่กิ่งผิดรูปครับ กิ่งผิดรูปคือกิ่งที่เหมาะสมจะตั้งขึ้นแบบนี้ สามารถที่จะห้อยลูกได้นะครับแต่เวลาที่เราไม่ได้แต่งกิ่งมันเบียดกันมากๆมันก็จะห้อยมาแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นห้อยแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องเคลียร์ออกเลยสังเกตดูนะครับในฉัตรนี้ ฉัตรนี้จะมีใหญ่ๆเนี่ยประมาณหัวนิ้วโป้งเราขึ้นไปเลยมีแค่นิ้วก้อยอยู่กิ่งนี้แล้วก็ผิดรูปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นกิ่งผิดรูปคือลักษณะประมาณนี้นะครับกิ่งเล็กเห็นไหมครับชุดนี้เข้าไปขนาดนี้กันหมดแล้วมีเล็กกว่าพวกเนี่ยต่อให้เราไม่แต่งสักพักหนึ่งมันก็โดนกิ่งใหญ่เห็นไหมครับคุมจนแห้งอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราก็แต่งไปเพื่อให้เขาลดการแย่งอาหารนะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ผิดรูป อ่าอันนี้ผิดรูปนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เล็ก ผิดรูป แล้วก็ อันนี้ก็เล็กนะครับเราคัดไปเลยครับสักสี่ห้ากิ่งพอ อ่าอันนี้ที่ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ อันอื่นเนี่ยมันจะใหญ่ประมาณนิ้วโป้งเราขึ้นไปละแต่จะมีกิ่งเล็กๆแบบนี้เราก็คัดออกเลย กิ่งผิดรูปเห็นไหมครับจิ้มต่ำลงแบบนี้เราออก อ่า อันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับกิ่งที่เล็ก อ่าอันนี้ผิดรูปเลยนะครับบิดขึ้นไปแบบนี้ ส่วนกิ่งเบียดเป็นยังไงก็คือถ้ามันอยู่ใกล้กันมาก นะครับมันเบียดกันแล้วก็มาดูชุดที่กิ่งขนานกิ่งขนานเป็นยังไงนี่ครับตรงนี้กับกิ่งนี้ กิ่งบนกับกิ่งล่างขนานไปในแนวทางเดียวกันเลยนะครับแบบนี้เราก็จะดูก่อนข้างล่างมีระยะที่จะไว้ลูกได้เราก็จะเอาตรงนี้ออกหนึ่งกิ่งถึงเวลาเราตัดแต่งเสร็จนะครับเราก็จะพ่น นะครับอ่าอย่างในป๊อกกี้เหลืองๆตัวนี้ก็คือตัวฮิ้ว ฮิ้วสองที่เป็นไคโตซานกลุ่มชนิดพิเศษใช้สำหรับในการป้องกันแล้วก็จัดการเชื้อราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สิบป้องกันเชื้อราได้ด้วยตามรอบแล้วก็หลังจากตัดแต่งกิ่ง เราก็ฉีดได้ด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับ การตัดแต่งกิ่งนะครับเพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม